โอเคได้ครับพูดเลยครับกดครับ
ครับ test ไมค์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Test ไมค์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับงั้นเริ่มเลยนะครับ ครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับวันนี้พบกับเรา2คนนะครับที่เบนซ์ราชครูเหมือนเดิมครับผมกรดชัยวัฒน์คงเทพครับ
ค่ะ ไอประภาดาศรีสุขวรศิลป์ค่ะ
วันนี้เราจะมีรุ่นไหนมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมดีครับพี่ไอครับ
วันนี้นะคะเราจะมีรถที่เป็น Limited Edition ค่ะ
อือฮึ
ขับมาแต่ไกลนี่รู้เลยว่าเป็นรถที่มีไม่กี่คันในประเทศไทยเท่านั้น
แบบขับมาแบบถ้าเกิดแบบเห็นคันนี้ปุ๊บรู้เลยว่าคันนี้ต้องพิเศษสุดๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารุ่นที่เราจะนำเสนอคือรุ่นอะไรครับพี่ไอครับ
C43 4MATIC Coupe Special Edition ค่ะ
จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยผลิตมาแค่120คันทั่วประเทศนะครับผมซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่าเหลือน้อยแล้วด้วย
ใช่ เหลือน้อยมาก ๆ เลย
แต่ราชครูของเราก็ยังมีให้กับคุณผู้ชมนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านครับซึ่งตอนนี้ที่เราเหลืออยู่มีสีอะไรบ้างครับพี่ไอครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีสีแดง 1 คันนะคะสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวค่ะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ 4,490,000 บาท
เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะครับถ้างั้นไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันเลยดีกว่าครับผม
ใช่ค่ะ
ไป
ด้านนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นสีแดง
ครับรู้ครับเห็นอยู่ครับ
นะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็นตัว multi-beam เลย
ครับ
เป็นไฟหน้าที่ดีที่สุด
เป็นไฟหน้าที่สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็สามารถปรับ่ตามพวงเลี้ยวของพวงมาลัยได้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ กระจังหน้าก็เป็น AMG นะคะ
ครับผม
แล้วก็ ตัวของเซ็นเซอร์เนี่ยเรามีให้รอบคันเลย
ให้รอบคันเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กก็เป็นตัวที่ special มาก ๆ เพราะว่าเป็นลาย multi spoke 19 นิ้วแบบดำด้านค่ะ
ครับผม โห
นะคะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยค่ะ
แค่แม็กก็เร้าใจแล้วครับเนี่ย
ใช่ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยเขียนว่า Bi Turbo นะคะ 4MATIC ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
3,000 ซีซี
แรงม้าเท่าไหร่ครับ
390 แรงม้าค่ะ
แรงม้าสูงมากครับ
ใช่ เอาใจคนที่ชอบแบบ feeling รถแข่งอารมณ์รถแข่งนะ
สปอร์ตสปอร์ตนะครับ
ใช่ค่ะ 0 ถึง 100 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 4.7 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ
นี่ครับความรู้แม่นมากครับผม
ใช่ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ย นะคะ ก็คือจุของได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวพี่ไอจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง
ครับผม ได้ครับได้ครับ
นะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้ อย่างที่บอกอารมณ์นักแข่งเราต้องมา
ยังไงครับ
ท่อค่ะ
โอ้ท่อเป็นยังไงครับพี่ไอครับ
ท่อตัวนี้เนี่ยเป็น AMG X Horse Performance
อือหือ
นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะเปิดปิดวาล์วปรับเสียงได้ ซึ่งเป็นเสียงจริงเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ไอจะให้น้องกดลองสตาร์ทรถให้ท่านผู้ชมได้
โอ้ ได้ครับยินดีครับผมยินดีเลยครับ
ฟังเสียงท่อแบบ อย่างเร้าใจกันนิดนึง
เราใจให้รู้กันไปเลยว่าเสียงท่อจริงๆนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เรามาทดลองกันให้ดูนะครับ
ใช่แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้มันไม่ได้หมดแค่นั้น
ครับ
ถ้าภายในค่ะ ภายในเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นตัว Special Edition ตรงนี้ค่ะกาบบันไดนะคะ จะเป็นกาบบันไดแบบเรืองแสง
โอ้ครับ
พร้อมคำว่า AMG
เพราะปกติที่เห็นนี้คือจะไม่มีเรืองแสงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และความพิเศษก็ยังไม่หมด
ยังไงครับ
พวงมาลัยเป็นแบบใหม่เลยค่ะน้องกด
พวงมาลัยแบบใหม่
ใช่ค่ะ ไปเดี๋ยวพี่ไอพาไป
ครับ ได้ครับได้ครับ
ดู
ได้ข่าวว่าคันนี้เนี่ย มันจะมีตัวธรรมดาซึ่งราคาอยู่ที่ 4.29 กับตัวนี้จะเป็นตัว Limited Edition ขึ้นมาซึ่งความแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ได้ข่าวว่ามีในส่วนของไฟ Ambient Light ภายในขึ้นมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ปรับใหม่อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ
พวงมาลัยตัวนี้สามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่
ครับ
ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ไอเชิญน้องกด
โอเคได้ครับ
สตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงนิดนึง
เอกครับตัวนี้จะเป็นตัว
ค่ะ อันนี้เป็นกล่องกุญแจแบบ premium set
ครับผม
นะคะ น้องกดลองเปิดดูค่ะ ลูกค้าจะได้รับแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็น 120 คันในประเทศจะมีเลข
นี่ฮะ
badge ให้ด้วย
เลขแบตนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะได้รู้ว่ารถของเรา คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่นะครับ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันเลยนะครับ
ลองดูค่ะ เหยียบเบรกให้สุดกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ
ได้ครับ นี่ไงฮะ
เสียงหล่อมากๆ
พอใจกันหรือยังครับผม <laughs> จะบอกว่าเสียงนุ่มและเสียงหล่อมากเสียง่มีเสน่ห์มากนะครับคันนี้
ใช ค่ะ ใช่ซึ่งเป็นเสียงจริงเลย แล้วก็ ambient light ข้างในเนี่ย
ครับ
ขนาดกลางวันก็ยังสวยขนาดนี้
ครับผม
กลางคืนจะขนาดไหน นะคะ belt ตัวนี้ก็เป็นสีแดงด้วย สวยจริงๆ ตามสไตล์ AMG เลยค่ะ โอเค ดับเครื่อง
โอเค
ค่ะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ ของช้อปปิ้งอ่ะ จริงๆเราก็ไปได้เพราะว่าเบาะหลังอ่ะสามารถพับได้ราบเพื่อเก็บของ
ครับ อ๋อ
ที่แบบชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เก็บได้จุมากๆเลยคันนี้นะคะ panoramic sunroof ก็ บานใหญ่เลย
เห็นแล้วอยากซื้อแล้วครับตอนนี้มันมีโปรโมชั่นยังไงบ้างครับพี่ไอครับ
คันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์แบบ MyStar ค่ะ เรามีส่วนลดให้นะคะ 100,000 บาท แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 2 ปี
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ก็มีโปรแกรม Finance แบบใหม่เหมือนกันนะคะ
มีแบบใหม่เข้ามามีโปรตัวใหม่เข้ามายังไงครับ
คือเป็นโปรแกรม Star Choice ค่ะ ตัวนี้ทำให้ลูกค้าเนี่ย worry free ไปเลย นะคะ ก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะเอารถมา maintenance หรือว่าในส่วนของประกัน
ใช
ตอนนี้เราก็จะฟรีไปให้เท่าไหร่ครับพี่ไอครับ
่ ฟรีสูงสุดนะคะ ประกันภัย 5 ปีค่ะ ประกันภัยชั้น 1 5 ปี
5 ปีเลยนะ
ลูกค้าไม่ต้องต่อเลย
โห
หรือแล้วก็และนะคะ ฟรี warranty 5 ปี
warranty 5 ปีประกัน 5 ปี
ใช่ค่ะ
warranty นี่คือหมายถึงว่าเวลาเราเอารถเข้ามา maintenance เนี่ยอันนี้คือจะฟรีหมดเลยไหมครับ
รวมถึงตัวนั้นด้วยค่ะบำรุงรักษาก็ฟรีสูงสุดที่
อ่าฮะ
5 ปีเลยค่ะ
คุ้มมากครับจะบอกว่าถ้าเกิดใครสนใจในส่วนของโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook ของเบนซ์ราชครูนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามฝ่ายขายในส่วนของเบนซ์ราชครูหรือว่าจะสอบถามผ่านเราสองคนก็ได้นะครับผม
ได้เลยค่ะ ยังไงยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ไอฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ฝ่ายขายเป็นราชครูค่ะ 02 617 1212ค่ะ
เดี๋ยวผมขอฝากเบอร์ส่วนตัวนะครับ 0616929396 ครับเดี๋ยวดูแลให้อย่างดีครับเอาฝากส่วนตัวได้เลย
ได้เลยของพี่ไอนะคะ เบอร์ 095 696 6654 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ
โอเคครับ
สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
เมื่อกี้ได้ชมสีน้ำเงินยังเอ่ย
ยังเลย
เดี๋ยวแพลนให้ชมสีน้ำเงินหน่อยนะครับเรามีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาวด้วยนะครับส่วนสีขาวถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็เข้ามาชมที่เบนซ์ราชครูได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ พร้อมรับพร้อมส่งมอบเลยค่ะ
สวยมากนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า จะมาพาไปชม
รุ่นอะไร
รุ่นไหนยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ